Autonomy is an illusion.
คลังแสง Dark Gunman Mythic กลับมาแล้ววันนี้เริ่มต้น ยี่สิบห้า ซี พี มาพร้อมกับปืนระดับ Mythic สุดเท่อย่างปืน Holger ยี่สิบหก Dark Frontier และมาพร้อมกับตัวละครสุดเท่อย่างครูเกอร์มาในรูปแบบของกงล้อมรณะเองนะครับผมนี่แหละเป็นตัวปืน Holger ยี่สิบหก ระดับ Mythic อีกแล้วโอ้โหได้กลับมาขายอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะรอบอีกอ่านี่จะเป็นครั้งที่สองนะครับผมนะสำหรับตัวปืน Holger ยี่สิบหก ระดับ Mythic โอ้โหดูทุกคนนี่บอกเลยว่าเป็นปืนระดับ Mythic คือแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวแล้วก็จะเป็นเป็นตัวละครนะผมนี่เลยโอ้โหตัวละครก็เท่ไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะผมเป็นตัวของอ่าท่านี่นะผมนี่ยิงปังปังปังโอ้โห สุดเกินนี่โยนทิ้งโอ้โหไม่ใช่โยนทิ้งโยนแล้วเก็บ เกินไปเปล่าแล้วก็คอติงกานะผมนี่โหก็สวยเลยนะทุกคนแล้วก็ตัวเป็นตัวของทิปไมล์ระดับ Legendary นะครับผมเออ แล้วก็ต่อไปเป็นตัวของปืน เอ็กซ์ พี อาร์ นี่นะผม เอส พี อาร์ สองศูนย์แปดนี่แล้วก็รถบรรทุกนะครับผมนี่โอ้โหบอกเลยขับไปตรงไหนมืดๆแอบเนียนๆเลยแล้วก็ต่อไปเป็นตัวของตุ้งเต้งนะครับผมเป็นตุ้งเต้งระดับ Legendary นะครับผมเออ ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของเคียวนั่นเองนะผมนี่เคียวนี่เท่มากเออโคตรเท่ทุกคนดู เคียวยมทูต แล้วก็ต่อไปนะผมเป็นตัวของร่มนั่นเองนะผมนี่ร่มสวยมากนะผมเป็นแบบดำดำฟ้าทุกคนเออนี่ก็ก่อนที่เราจะสุ่มนะครับผมนะตอนนี้ผมมี ซี พี อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมนะก็ก่อนจะสุ่มผมขอคนละหนึ่งไลค์ก่อนนะครับแล้วก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์ผมด้วยนะครับผมนะถ้ากดกันแล้วก็กดด้วยเลยละกันนะครับผมนี่หกร้อยสี่สิบ ซี พี ก็ครั้งที่แล้วผมได้สุ่มไปแล้วนะครับผมนะนี่โอ้โห เฮ้ยต้นตามมากับดวงโอ้โหรอบแรกมาตัวละครเลยเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่าเฮ้ยกดติดตั้งเลยละกันทุกคน รอบแรกต้นตามมากับดวงทุกคนไปรอบต่อไป หนึ่งพันสองร้อย ซี พี ปืนต้องมาแล้วหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอ้โหได้ เป็นตัวของคอลลิงการ์ดมานะครับผมเออโอเคอยู่ ต่อไปหนึ่งอ่าไม่ใช่หนึ่งพันแล้วสองพันแล้วนะทุกคนอือเริ่มร้อยเข้าเนื้อแล้วมาได้เป็นตัวของท่านะท่ายิงปืนสุดเท่โอ้โหแล้วก็เก็บโคตรเฟี้ยวอ่ะเออ ต่อไปนะครับผม อ่าสองพันแปดร้อย ซี พี เหมือนรู้ชะตากรรมเลยว่าออกอะไรอ่ะ เหมือนผมรู้เลยว่าออกอะไรอ่ะเรียบร้อยเกิดไปเป้าโหลถามจริงโอ้โหได้ทิปมาแล้วก็รอบสุดท้าย สี่พันสี่ร้อย ซี พี นะครับผมนะก็กดเลยละกันแค่นั้นแหละนี่ เฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ยวัยรุ่นอย่านิ่งเออนี่มาแล้วโอ้โหดู เท่เกินไปเปล่าดูทุกคน โอ้มันโคตรจะหล่อโคตรจะเฟี้ยวเลยอะดูดิ จัดจริงว่ะเฮ้ย วันนี้นะครับผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับตัวปืน Holger สองหกนั่นเองนะผม Holger สองหก Dark Frontier นะครับผมเออบอกเลยว่า มันโคตรจะเท่อะทุกคนเท่แต่เท่จัดอะเออก็กดติดตั้งเลยนะครับผมนะนี่ช่องช่องที่ห้านี่เลย โอ้โหก็กดติดตั้งเลยละกันนะครับผมอืม ก็เรียบร้อยนะผมปลดล็อกตัวที่สองโอ้โหเรียบร้อยเหมาตามระเบียบ ก็นี่เลยนะครับผมสำหรับตรงปืนอ่า Holger สองหก Dark Frontier และตัวละครทุกคนโอ้โหเท่มากๆเลยก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันกว่านะว่ามันจะเท่จะสวยขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วนะครับผมก็ไปกัน
คุณประสบปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ อยากทำ camo ปืนแต่ไม่มีเวลาเล่น ต้องนี่เลยร้านรับปลดล็อก skin ปืน by ต้นซ่าซีเฮดนะครับผม รับทั้งปั๊มเวลปืน ปลดล็อก skin ทองและ skin diamond นะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อทาง Facebook ข้างบนหรือไม่ก็ทักไปที่แฟนเพจต้นซ่าซีเฮดได้ผมมีแอดมินคอยตอบตลอดเวลานะครับผมงานเสร็จไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คำอธิบายได้เลยนะครับผม
ทุกคนก็มาดูหน้า loadout ปืนของผมกันเลยนะครับผมนะนี่เลย skin ที่ใช้ก็คือ Dark Frontier ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะครับผมนะ Holger สองหก Dark Frontier นะครับผมนะโอ้โหนี่มาพร้อมค้างคาวแล้วก็ปืนนี่โอ้โห ปืนนี้ทุกคน ก็มาดูของแต่งกันเลยนะครับอันแรกใช้เป็นตัว Monolithic Suppressor นะครับผมเพื่อเก็บเสียงแล้วก็เพิ่มระยะ damage นะครับผมที่ที่มันเป็นรูปลักษณ์อย่างนี้เพราะว่าผมอ่าปรับเปลี่ยนมันตอนนี้เกมมันสามารถปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้แล้วนะผมไม่ว่าเราจะใส่อ่าอันไหนมันก็ปรับเปลี่ยนได้นะผมแต่เป็นของแต่งบางชิ้นเท่านั้นนะครับผมนะต่อไปเป็นลำกล้องปืนเป็น เอ็ม ไอ พี Right นั่นเองนะครับผมก็จะทำให้เราซูมไวขึ้นนะครับ ชิ้นต่อไปเป็นตัวไม่ติดผ่านทางนั่นเองนะครับผมก็จะทำให้เราซูมไวขึ้นเคลื่อนที่ไวขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ขนาดเล็งไวขึ้นนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นั่นเองนะครับผมตัวนี้ทำให้เราซูมไวขึ้นแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับ และชิ้นสุดท้ายเป็นตัว grip เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับของแต่งปืน Holger สองหกนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay ดีกว่านะผมว่าปืนมันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนโอ้โห โคตรแสบตาเลยโอ้โห ก็เดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่านะว่ามันจะโหดขนาดไหนนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกัน มาทุกคนแล้วเข้าไปในเกมแล้วนะผมผมได้เป็นด่านตัวแคสเองครับผมเออมาเว้งมาลายจังหวะนี้ต้นฟ้าพร้อมบวกมากๆมา Holger ถือมาแล้วยังไงอยู่ไหนวัยรุ่น โอ้โหโล่งเงียบกิ๊บเดี๋ยวเข้าเกมกันมายังเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลโอ้โหน่าจะเงียบกันขนาดนี้โผล่มาหน่อยเถอะขอร้องโอ้โหเงียบจัดอ่ะทุกคนอะไรกันครับเนี่ยต้นล่าขอยิงหน่อยดี จะมาทางไหนวะเนี่ยเฮ้ยโดนโดนโอ้โหเป็นไงล่ะยิงทะลุเหล็กไปเลยโอ้โหอีกตัวหนึ่งก็โดนไปดี double kill ปะบอกเลยว่าปืนกระบอกนี้ถ้าหามุมแคมป์มุมโอ้โหดีๆนะทุกคนโคตรสุดบอกเลยมาวัยรุ่นผมมาเซะทางนี้มาเปล่าระแวงจังเลยตอนเนี้ย <laughs> โอ้โหไม่รู้จะมาทางไหนระแวงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอ้ยหัวโผล่หัวโผล่หลบตรงนี้ก็ตายบอกเลยเออสุดจัดทุกคนไหนโผล่มาเปล่าโผล่มาหรือเปล่าผมตีเอ้ยนั่นไงอยู่ข้างบนก็ดีอยู่แล้วโดดลงมาทำไมวะโอ้โหไม่เข้าใจกับตัวเองอยู่ข้างบนก็รอดแล้วทุกคนไม่น่าโดดลงมาเลยอ่ะกลับแบบว่าไปอ่านั่งอยู่ตรงบ้านเหลืองสักหน่อยเป็นไงล่ะ ตายเลย มาโผล่มาซิวัยรุ่นยิงทะลุไปบอกเลยเจ็บจัดโอ้ยเดี๋ยวทางนี้ก็มาเฮ้ยขอตัวไกลก่อนไม่ได้หรือไงโอ้โหมาซะใกล้เชียวโอ้โหเกินไปเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวเดินติดอีกเกินไปมาปลาไปแล้วปลาคอนโอ้โหแขนอะไรกันมาครับเนี่ยอยู่ข้างบนซะด้วยเอาดิตายแล้วต้นซ่าเอาสุดด้วยไงโอ้โหมาอ้อมจังหวะนี้อ้อมอ้อมลงเลย อยู่ไหนวะเอ้าบันไดไม่มีแล้วอยู่ไหนเอานี่ไงตาย สุดเกินไม่หรือเปล่าจะมาทางไหนแค่นั้นแหละนี่ไงมาทางนี้ โผล่มาโผล่มาวัยรุ่นโผล่มา โอ้โหไม่โผล่นี่ไงอืมเพื่อนเอาไปก่อนเฮ้ยอยู่ไหนวะเฮ้ยโอเคเพื่อนเก็บไปแล้วหลังมันจะมานี่ไงมาจริงด้วยโอ้โหต้นซ่ามันอาจเกมขาดโอ้โห Holger มันสุดจัดสุดจริงทุกคนดูโคตรแรงโคตรสุดเออสำหรับกระบอกนี้มันโคตรเอาเรื่องแล้วเป็น skin mythic ด้วย เทปลำปเหลือเทเกินไปหรือเปล่า มา เดี๋ยว เกินไปไม่เห็นด้วยซ้ำว่าอยู่ตรงนั้นโอ้โหกำลังจะปล่อยช็อกอาซีเลยไม่เห็นว่าอยู่ตรงนั้นไม่โอ้โหเนียนไปไหนวะถามจริงเฮ้ยตัวไกลเจ็บบอกเลยเจ็บมากครึ่งหลอดอย่างต่ำเออมานั่นไงครึ่งหลอดมาล่ะโอ้โหมันล่อผมสเต็มหลอดเลย <laughs> โอ้แล้วมาเกิดโอ้โหตรงนี้ด้วยเหลือจะเชื่อ มาตัวตาวิ่งมาปื๊บยังไงเอ้ยเพื่อนตายหลังนี้ต้องมีตัวแน่นอนกระสุนมาขนาดนี้รับประกันว่ามีตัวบอกเลยโอ้แต่ไม่รู้ว่ามันมีตัวอยู่ข้างบนด้วยโอ้โหเหลือเชื่อนึกว่าอยู่แต่ข้างล่างข้างบนก็มีอะไรกันครับเนี่ยมาโผล่มาวัยรุ่นเอาสิบอกเลยเจ็บมาก เพื่อนลัดเอาปืนผมไปเล่นด้วยโอ้โหเกินไปเปล่านี่ไงขอตัวนี้ละกัน ไหนจะมาหรือเปล่าเฮ้ยเมื่อกี้เอาแวบๆไปไหนแล้ววะเอาอยู่นี่โอ้โหใจเย็นดิวัยรุ่น ตอนแรกก็เห็นหัวคนอยู่แวบๆสักพักทำไมเหลือแต่ฮอนคูอ้าวคนหายเฉยเลยอะไรกันครับเนี่ย มาผมซีเวล้นบอกเลย Holger นี่คือถ้าแบบหามุมดีๆอย่างที่ผมบอกไปมันโคตรสุดโคตรเอาเรื่อง หรือถ้าแบบอยากฉีกแนว ก็เปลี่ยนเป็น magazine ตัว สามสิบห้า แล้วหรือ สามสิบ นัดนะผมโอ้โหวิ่งยาวได้เหมือนกันทุกคนบอกเลย คือปืนมันแบบบิวได้หลายสายมาก คือปืนมันโคตรสุดโคตรเอาทุกคนเออมาต้องซ้ำนี่ยิงเจ็บแล้วต้องซ้ำเอาอีกตัวแถมไปมาอีกตัวเพื่อนเอาไปก่อนโอ้โหบอกเลยสุดจริงทุกคนระยะไหนก็มาเถอะจะแบบห่างกันสักร้อยกิโลก็ยิงได้เออโอ้โหกระสุนไม่มีย้อยนี่ไงเอ้า ตกใจหมดเลยโอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมเห็นไม่ใช่เห็นคนโดดขึ้นไปนะผมเห็นหมาโดดขึ้นไปหรือผมตาฝาดไม่รู้ทุกคนโอ้โหสะดุ้งเลยเมื่อกี้มาวัยรุ่นโผล่มาสิอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงโอ้โห คือเป้าเล็งไปตรงไหนคือตายทุกคนเออเนี่ยตายโอ้โหสุดเกินไปเปล่า ฮัลโหล Holger มันโหดเกินโหดเกินหน้าเกินตาทุกคนคือมันปืนที่เล่นดีมาหลายๆซีซั่นเลยนะสำหรับ Holger เนี่ยมันปืนที่แรงยิงไกลได้ดียิงนิ่งโอ้โหสุดยอดทุกคนบอกเลยสุดยอดมากๆนี่ไงสุดยอดไหมล่ะโอ้โหเล็ง ไม่น่าเดินตามมาเลยโอ้โหเกินไปเปล่า มาตอนตาวิ่งมาแล้วจังหวะนี้มีตัวแต่เพื่อนเอาไปก่อนโหยมามาอีกเป้าอยู่ไหนเอ้ยวัยรุ่น โผล่มาเอ้ยอย่านะโอ้โหเกือบไปแล้วเกือบโดนเอาเอามีดปาดแล้วเมื่อกี้ โอ้โหมาวิ่งมาวัยรุ่นอืมอยู่สักโอ้ยแล้วใครจะไปรู้มันเดินไปถึงนู่นแล้ว <laughs> ผมก็ดักตรงนี้ไงผมก็เกิดตรงนี้โอ้โหนี่ไงขอล้างแค้นหน่อยอือีกตัวไม่ได้อีกตัวไม่ทันเขาจะเกิดไหนวะน่าจะเกิดฝั่งนี้แล้วนะผมว่านี่ไงจริงด้วยโอ้โหต้นซ่ามันอ่านเกมขาดทุกคนเออ มา บอกเลยได้เรื่อยๆถ้ากระสุนไม่หมดต้นซ่าได้เรื่อยๆบอกเลย อยู่ไหนวะเฮ้ยเกิดไหนอะอือหือ อะไรครับเนี่ยเล็งตั้งนานไม่มาพอมายิงอีกตัวนั่นแหละโอ้โห มาโคตรไว อะไรเงี้ยครับเนี่ยมาวิ่งมาวัยรุ่นทางนี้ไม่น่ามีแล้วเนี่ยเห็นใน ยู เอ วี ทางนี้มาแน่นี่ไงโอ้โหเน้นเน้น ไม่หรือเปล่าไม่หรือเปล่าฮัลโหลวัยรุ่นไม่มีไม่โผล่อ่ะทุกคนโอ้โหก็จบเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สกอร์หนึ่งร้อยห้าสิบต่อสามสิบหกนะครับผมเออก็ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน Holger สองหกนั่นเองนะครับผมนะก็ บอกเลยว่าเป็นอ่าปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ถือว่าเล่นได้ดีมากๆเลยนะครับผมใน patch นี้นะครับผมเออเป็นปืนกระบอกที่โคตรสุดโคตรเท่เลยนะครับผมสำหรับตัวของปืน Holger ทุกคนแล้วมันปืนเป็นปืนที่อ่าใครๆก็เล่นได้มันเป็นปืนที่เล่นง่ายมากๆเลยนะผมนะแล้วยิ่งมี skin mythic โอ้โหโคตรเท่โคตรเฟี้ยวทุกคนเออ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วก็อยากผมทำปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอยากผมทำปืนอะไรกันนะครับก็เดี๋ยวไปดูคิวของผมกันดีกว่านะครับผมผมได้คิวไปทั้งหมดยี่สิบสามคิวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายฟิล